สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัวนะจ้าวันนี้มีโอกาสได้มาทางน้ำมูลพี่น้องนี่เขาเจ้าว่า ปากน้ำมูลว่าฉันว่าในยายจื้นก็เลยได้ยินได้เคยเห็นแต่ในคลิป เคยเห็นแต่เข้าเจ้ามาซิดเบสแม่ยายจื้นก็มางานหมู่บ้านนี่อยู่ทางอำเภอเขมราฐก็ห่างจากเขมราฐมาก็เกือบร้อยกิโลแล้วพี่น้องขับมาเรื่อยๆเข้าโค้งเกียม โค้งเกียมก็ลัดมาโค้งเกียมก็แล่นมาแล่นมามาหอดทางโค้งเห็นป้ายว่า ปากน้ำมูลว่าซั่นว่า เขื่อนน้ำมูล ปากเขื่อนน้ำมูลแม่จื้นก็เลยแวะเข้ามาแล่นเข้ามาสองกิโลพี่น้องมาหอดแล้วโอ้ย เขาเจ้าลงเรืออยู่กลางน้ำ ผู้ใดก็มีผู้บ่ใดก็มี ตอนมาหอดนั่งอยู่น้ำโขดหินนี่แหละพี่น้องเต็มอยู่ได้แต่ปลาย้อน แม่จื้นกับหัวก็มานั่ง นั่งปั๊บลงอ่ะปลาย้อนนำก่อนเลย โอ้ยสนอกเป็นแต่ได้ป่าไปต้มไปป่น เป็นแต่ได้ป่าไปจี้เป็นแต่ไปได้ป่าเมื่อบ้านเมื่อซองมาเนาะสนอก แม่จื้นก็เลย ถือโอกาส มาสิดเบิ้งสนอกมันสิได้บ่สิโตใหญ่บ่สิมีปลาบ่ว่าสันมีเบ็ดมีจืดมีขั้นเดียวพี่น้อง แต่ว่าเข้าเจ้าลงเรือพุ่น ขั้นละสองคนแน่ขั้นละคนแน่ ห่างๆโดนๆจังเห็นเข้าเจ้าดึงขึ้น มีจืดก็เลยว่าลองเบิ่งกันนะสนอก ผู้มีเรือลงน้ำเพิ่นก็สินั่งอยู่ข้างฟังนี่แล้ว ถามพวกเข้าเจ้ามาก่อนเข้าเจ้าว่า อ่าบ่กินมาสั่นป่าเมื่อคืนบ่เข่านั่งจนสอดแจ้ง ในป่าพูละโลพะนะ ห่วยมาสร้างว่าแท้ไม่ยจืนว่างสนได้มือนี่ ก็เลยอยากมา สวงเบิงสิเข่าบ่ สิมีหมู่บ่มื้อแรงพี่น้อง กระทา ทาคือกัน เดี๋ยวไม่ยจืนเปลี่ยนเงียลงอีกก่อนเด้อพี่น้อง ตะกัวลูกไงก็บ่ได้ซื้อมา ได้ใส่ลูกน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ซาเพิ่นซาได้ซาดีเนาะซาโตจักสิเป็นจังใด เออเอา เบิ่งแย่งกันไปพี่น้อง ความอยากมา สิมืดเนี่ยจักหน่อย เนี่ยก็ได้หลายมือแล้วล่ะซื้อน้ำเจ้ามาตั้งแต่พูนพี่ใส่พูน เนี่ยเก่า กินหรือบ่กินกะ แล้วแต่ดวงแล้วแต่สิ้น นี่ล่ะโยนลงไปก่อน นี่ก็เลิกเติบอยู่ เอา รุ่นพี่น้อง ที่ได้บ่ได้หรือบ่ได้พี่น้องก็ค่อยติดตามชม มีปลาย้อนหรือปลากด พี่น้องก็ค่อยชมค่อยเบิ่ง สิได้ปลาหยังคือตอดแม่นแม่ปลาย้อนบ่หือ ปลากดคือสิบ่แม่นดอกปลากดบ่กินจังซี่ดอก พุ่นน้ำพาดบ่ <laughs> ปลายเบ็ดงบงบอยู่ แต่กลัวหน่อยพี่น้อง อ๋อ สิได้น้ำเพลินบ่ ก็ค่อยชม น้ำก็ไหลดีดี ก็บ่ถึงกับแดงแห้งดอกพี่น้องออกเป็นเหลืองๆ ตั้งไว้ใช่ละกล่องบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมานำพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่ง โอ้น้ำมูลไหลลงไปน้ำโขงพี่น้อง นี่ปากมูล พุ่นเสียงข้าเจ้าโห่ข้าเจ้าเฮ่ เจ้าได้ป่าเด้นั่น อยู่พุ่นอ่ะ อยู่ทาง ประตูน้ำพี่น้อง ของมันยังจืนบ่ตอดจักเจ้า มักสิดเบ็ดพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ยมีแต่ปลาย้อนนะพี่น้องเอ้ยกลัวมันเบา คุณน่ะ มาตอดปักปักปักแตกปักปักแตกแตกจากย่ามใดปรากฏสิมากิน ทาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง คนมักซิดเบ็ดเนาะ เขื่อนน้ำมูล เอาลองแลนเบิ่งทั้งขางเบ้ย สิเป็นจังได ตะกั่วหน่อย ครับตกพื้นไป โอ้ยน้ำพัด เอาเสียงดวงพี่น้อง เนื้อของเด้อย่านลอยอยู่เทิงฟ้าพุ่นดู <laughs> ตะกัวลอยอยู่เทิงฟ้า ตะกัวน้อยหลาย น้ำแห้ง บ่ได้เอาตะกัวซุ่ม สี่ลูกเศร้า สามลูกเศร้ามา ว่า สิดน้ำฟังน้ำหมุนน้ำขึ้นสัก คือสิได้อยู่ดอกตี้สั่น นี่จืนก็เลย เอาตัวปูหน่อยเคยเล่นตะกัวหน่อยพี่น้องมันสิดง่าย ถ้าตะกัวใหญ่ก็สิดยาก สิได้พ่อตู่บ่มื้อนี้ ให้พี่น้องเบิ่งดูขึ้นมาให้พี่น้องเห็นมึงดู จักตู่เบิ่งดูเป็นจังได เบิ่งแต่ข้าเจ้าเอาป่าอยู่พุ่น เห็นบ่พี่น้อง มันเหียนขึ้นทั้งฟ้ามันมืด ปลาย้อนพี่น้องเอ้ยเอาไปของแล้วบัด ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าไปของ เฮียกับเฮียเก่า โอ้ยน้ำพัดไหล สิได้เพิ่มตะกั่วอีกบ่ เดี๋ยว ไปเก็บ เฮียก่อน ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะหามันได้เนาะหาพี่น้อง รุ่นซอย <laughs> มากินให้ในเถอะให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นในเนาะพี่น้องเนาะ เออมากินแย่ไม่แย่จืนแน่ โอ้ยมีแต่ปลาย้อนนะพี่น้องยังงักนี่ ตัวน้อยๆตอดปักปักแปลกๆอยู่ปรากฏไปใช้เบิด แน่ <laughs> มันปรากฏมันกินแห้งตัววืดเลยตัว น้ำมันพัดปิวขึ้นมา ปลาย้อนกินอยู่เหนือน้ำ เลยพ่อตูบ่มือ ขึ้นเพิ่นลงเรือเพิ่นก็ได้แล้วเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ของ เขื่อนน้ำมูลปากน้ำมูล นี่แหละเห็นแต่ในคลิปเขาเจ้าพากันได้ป่ามาสิบเอ็ด ก็เลยอยากมาเบิ่งมาซองฝนก็สิตกแล้วพี่น้องพุ่นมืดครึมมาแล้ว จักน้อยก็สิคันตกมาไม่จื้นก็สิ ขึ้นไปเทิงรถนอนพุ่นแล้ว อืมไผสิอยากเปียกเนาะ โอ้ แม่น้ำมูลเอ้ยลูกหลานขอปลาไปกินแน่เถินขอปลากดไปกินแน่ ลูกหลานมาตะกวางตะกาย เออให้ลูกให้เต้าได้อยู่ได้กินแน่เถิน บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ แม่น้ำมูลเอ้ย ขอปลากดไปกินแน่เด้อ โอ้พี่น้องฝนสิตกแล้วเอาเอาไว้ช่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว จังมาต่อกันใหม่มันติ่มคลิปเนาะ น้องเอาไว้สำนีสกอนเขาจังมาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนีเพราะว่าฝนสิตกแล้ว พุ่นบรรยากาศ ย่านฝนตกฝนลงมันสิเปียก แล้วก็แม่ยายจืดก็ซิดไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องต้องการน้ำปลาร้าก็ยังมีให้พี่น้องได้กินอยู่คือเก่า พี่น้องอยากได้ก็โทรมาศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้าเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้ว เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์พร้อมอย่าข้ามโฆษณาให้กำลังแรงใจกับยายจื้นแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอดสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ